บทเพลงต่อไปครับ เป็นบทเพลงที่ น้องลีโอชื่นชอบ เพลงของผมเองครับ หมดดวงฤทัยครับ กำลังคิดอยู่ว่าแปลกๆหรือเปล่าบอกว่าชอบเพลงตัวเองไง <laughs> วันนี้ครับเราอยู่ด้วยกันแบบมีเวลากระชั้นชิดกำหนดนะครับผม วันนี้อาจจะเป็นบทเพลงที่ เราจะได้ร้องและได้ฟังกัน ในวันนี้นะครับเป็นเพลงสุดท้าย นะฮะ
ไม่ถึงแม่ไม่สี่นาทีนะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะ นะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็มาเที่ยวด้วยวันลอยกระทงนี้นะครับ อยากเห็นมือคนลอยกระทงแล้วอ่ะลอยลอยมีใครลอยยังฮะขอดูมือหน่อย แสดงว่ายังไม่ลอยกันใช่ไหม หากพบสบตา ก็สั่นไปทางหัวใจ บอกรัก ออกไป เธอจะซึ้งใจหรือเปล่า แม่สุพรรณมัจ ฉาแววตานางช่างยั่วยาวอยากแนบชิดแอบอิงน้องเจ้า อยากเข้านอนแนบกายา หากตัวพี่นี้ มีน้องวาสนา คงได้ร่วมรถ ที่ร่มยาทุกคืนราตรี อยากเป็นผู้ชายของเธอจะรักแบบไม่นาย ดวงฤทัยพี่พร้อมยอมพลีแต่นาง ผู้ เดียว ดังสอนรักปักลงวางใจหาใครจะเหมือนเฝ้าคิดถึงกันหนึ่งหลายเดือนใจเตือนว่ารักมีแพ้เสื่อมคลายหากแม่นวลนางรับรักพี่นี้แม้เดือนและดาวที่ลอยบนฟ้า ไกลพี่จะลงมาถวายหากเหลือพี่นี้ไว้เป็นผู้หมายจะไม่รักใคร แล้วชาตินี้ หากตัวพี่นี้ มีน้องวาสนา คงได้ร่วมรถที่ร่มยาทุกคืนราตรี อยากเป็นผู้ชายของเธอจะรักแม่ภายในนี้ ดวงฤทัยพี่พร้อมยอมพลีแต่นาง ผู้ เดียว ดังสอนรักปากลงวางใจหาใครจะเหมือนเฝ้าคิดถึงกันหนึ่งหลายเดือนใจเตือนว่ารักมีแผลเสื่อมคลายหากแม่นวลนางรับรักพี่นี้แม้เดือนและดาวที่ลอยบนฟ้า ไกลพี่จะเอาลงมาถวายหากเลือกปีนี้ไว้เป็นคู่หมายจะไม่รักใคร แล้วชาตินี้สุดท้ายแล้วใครร้องได้ช่วยกันนะ บะดังสอนรักปักลงวางใจ หาใครจะเหมือนเฝ้าคิดถึงกันหนึ่งหลายเดือนใจเตือนว่ารักมีแผลเสื่อมคลายหากแม่นวลนางรับรักพี่นี้แม้เดือนและดาวที่ลอยบนฟ้า ไกลที่จะเอาลงมาถวาย หากเลือกปีนี้ไว้เป็นคู่หมายจะไม่รักใคร แล้วชาตินี้หากเลือกปีนี้ไว้เป็นคู่หมาย จะไม่รักใคร แล้วชาตินี้ ขอบคุณครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านมากๆครับทั้งกำลังใจเสียงตบมือแล้วก็ รางวัลที่มอบให้นะครับทั้งมาลัยทั้งปีกน่ารักและสวยงามมากๆนะครับวันนี้ขอให้เป็นวันลอยกระทงที่ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะจ๊ะขอเสียงคนมีความสุขหน่อยได้ไหมจ๊ะ ทั่วหน้ากันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะวันนี้ หมดเวลาของน้องเลโอแล้วนะนะครับ แต่ยังมีความสนุกต่อจากน้องเลโอนะนะผมวันนี้น้องเลโอต้องขอบคุณทุกท่านมากๆครับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
เสียงดังๆให้กับลีโอ